เขาจากไปแล้ว สวัสดีค่ะ หนูชื่อเล่นว่ากระแต หนูแต่งงานตอนอายุ 20 ปี จนเดี๋ยวนี้หนู 41 หนูมีเรื่องเศร้าที่อยากระบายค่ะ ขอพื้นที่ว่างด้วยนะคะ เรื่องราวของหนูมีอยู่ว่า หนูแต่งงานมีลูกชาย1 คน หนูใช้ชีวิตแบบพอเพียง เรามีกัน3 คน พ่อแม่ลูก อิ่มบ้าง อดบ้าง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง หนูเป็นคนที่เรียบง่ายสบายๆ ไม่สวย ขี้เหร่ ตาเข ทุกอย่างอยู่กับหนูหมด แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่หนูเลือกได้ ก็คือเป็นคนดีของสังคมและคนรอบข้าง รวมทั้งเป็นแม่เป็นเมียที่ดี นี่คือสิ่งที่หนูเลือกเอง แต่สิ่งที่หนูเลือกมีอย่างหนึ่งที่อยู่กับหนูได้ไม่นาน ก็คือสามีของหนูเอง เมื่อต้นเดือนสิงหาคม สามีหนูเขาป่วยมาตลอด เข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ หนูทำงาน ดูคนป่วยอยู่คนเดียว ลูกชายก็เรียนอยู่ปี 3 กลางคืนก็นอนเฝ้าเขาที่โรงพยาบาล กลางวันก็ทำงาน เป็นอย่างนี้มาโดยตลอด2 เดือน เงินก็ไม่มี ทองก็ขายไปหมด เพื่อจะให้เขาหายเป็นปกติ นั่นคือความหวังของหนู แต่แล้ววันที่หนูกลัวที่สุดในชีวิตของหนูก็มาถึง เมื่อคุณหมอเรียกหนูไปพบ บอกหนูว่าสามีหนูไม่มีทางรักษาได้ เขารอวันที่จะตายไปจากโลกนี้อย่างเดียว หนูเลยถามหมอว่าเขาเป็นอะไร หนูฝากชีวิตเขาไว้กับคุณหมอ คุณหมอก็รักษาไม่ได้ หนูก็ยิ่งจนปัญญา หมอบอกว่าเขาเป็นโรคมะเร็งปอด แพร่กระจายไปยังสมองขั้นสุดท้าย หมอทำอะไรไม่ได้ หนูร้องไห้อยู่ครึ่งวัน ทั้งสงสารเขา ทั้งสงสารตัวเอง ที่ขาดหัวหน้าครอบครัว จากนั้นไม่กี่วันเขาก็จากไปจริงๆ เขาจากหนูไปอย่างสงบแบบหลับไปเลย หนูทำอะไรไม่ถูก คนแรกที่คิดถึงก็คือเจ้านายที่หนูทำงานอยู่ พอหนูบอก เจ้านายก็จัดการทุกอย่างให้หมด เจ้านายมีบุญคุณกับหนู ชาตินี้หนูจะทดแทนหมดหรือเปล่า ลมหายใจที่เหลืออยู่ของหนู คงอุทิศให้กับเจ้านายและลูกชายเพียงคนเดียว นี่คือสิ่งที่หนูปฏิญาณกับตัวเองเอาไว้ จะทำให้ดีที่สุด เท่าที่ชีวิตหนูจะทำได้ ทุกวันนี้ชีวิตของคนเราสั้นนักนะคะ ถ้าใครมีความรัก ก็ขอให้รักกันนานๆ ดูแลซึ่งกันและกันนะคะ